ตอนที่ 9 อสูรวิเศษมังกรลมกรดตอนที่ 2 หัวหน้าข้างหน้ามีเรื่องอะไรกัน ลอรี่กระซิบ ถามฮิลแมน ฮิลแมนยิ้มเป็นใน จอมเวทลึกลับ นั้นดูเหมือนจะมีเรื่องขัดแย้งกับกลุ่มคนตรงนั้น คอยดูอยู่ตรงนี้แหละ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่ง ตัวฮิลแมนเองเป็นเพียงนักรบระดับที่ 6 ความจริง เขาก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งอยู่แล้ว ลำพังแค่มังกรลมกรดก็เป็นอะไรที่เขาไม่อาจสู้ได้อยู่แล้ว อย่าว่าแต่จอมเวทลึกลับนั้นเลย พลังของกลุ่มคนทั้ง7ข้างหน้าจอมเวทนั้นไม่ได้อ่อนแอแต่อย่างใด เป็นนักรบเสีย5คนขณะที่อีก2คนเป็นนักเวทหัวหน้ากลุ่มดูทรงพลัง มีผมสีแดง เขาขี่กระทิงเหล็ก หลังดำ เขาแหลมคมทั้งสองของกระทิงเหล็กเปล่งแสง และดูอันตรายถึงตายได้ ในตาแดงดุจสีเลือดของมันแสดงให้เห็นถึงนิสัยแท้จริงของวัวตัวนี้ กระทิงเหล็กดูดเลือด อสูรวิเศษระดับ 5 พร้อมกับเสียงแท่นควัน เริ่มพ่นออกมาจากจมูกของกระทิง กลุ่มคนทั้ง7นั้นเป็นบุรุษ4คนสตรี3คน สตรี2คนเป็นนักเวท ขณะที่สตรีคนที่3เป็นขมังธนูนอกจากกระทิงเหล็กดูดเลือด แล้วยังมีกริฟฟินยักษ์บินอยู่ในอากาศ กริฟฟิน อสูรวิเศษระดับ 4 มันมีหัวเป็นสิงห์แต่ปีกทั้งคู่มีพลังมากสำหรับกลุ่มที่มีอสูรวิเศษถึง2ตัว และนักเวท2คนเห็นได้ชัดว่ากลุ่มนักผจญภัยนี้ไม่ใช่ธรรมดา เจ้าเด็กน้อย พวกเจ้าวางมือจากเพชรเงาแห่งเบโรเสียดีกว่า บุรุษลึกลับ ผู้นั่งอยู่บนมังกรลม กรดพูด เป็นครั้งที่สองเสียงของเขาเย็นชา ท่านจอมเวท เราไม่ต้องการเป็นศัตรูกับท่าน แต่เพื่อให้ได้เพชรเงาแห่งเบโรนี้ เราต้องใช้เวลาและความสามารถนับไม่ถ้วน มูลค่าของมันก็กว่าแสนเหรียญทอง แต่ท่านจอมเวทต้องการซื้อจากพวกเราเพียง700เหรียญทอง นี่เป็นไปไม่ได้ หัวหน้ากลุ่มผมแดงพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ได้ยินคำสนทนากัน แต่ไกลลินเล่ที่อยู่ข้างๆฮิลแมนก็เข้าใจทุกอย่างแล้วในตอนนี้ อย่างนั้นจอมเวทลึกลับ ผู้นี้ต้องการใช้เงิน700เหรียญทอง ซื้อเพชรเงาแห่งเบโร ซึ่งมีราคาสูงถึงแสนเหรียญทองสินะ โหเพชรมีราคาขนาดนั้นเชียว ลินเล่ตกใจ เพื่อให้ของมีราคามากขนาดนั้น เป็นที่ชัดเจนว่าเพชรเงาแห่งเบโรต้องมีความสำคัญบางอย่างแน่ มิฉะนั้นก็คงไม่ทำให้จอมเวทผู้นี้ถึงกับยอมลดตัวลงมาบังคับซื้อให้ได้ ข้อเสนอซื้อ700เหรียญทองสำหรับของมีราคาแสนเหรียญทอง มีหน้าเล่าคนกลุ่มเล็กๆนี้ถึงไม่ยินดียอมรับ ฮึมจอมเวทลึกลับแค่นเสียงเยือกเย็น ข้ามีอยู่เพียงแค่700แล้ว ตอนนี้ข้ายังยินดีจะใช้เงินซื้อมันจากพวกเจ้าหากพวกเจ้าส่วนใหญ่ไม่รู้จักถอย และทำเรื่องที่ดีที่สุดของตนเอง เสียบ้างอย่างนั้น พวกเจ้าจะไม่ได้แม้แต่แดงเดียว พวกเจ้าทุกคนยังต้องสละชีวิตน้อยๆอีกด้วย จอมเวทพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เสียงคำราม มังกรลมกรดสูงกว่าบ้านในเมืองเกือบทุกหลัง มันคำรามลึกในลำคอ จนทำให้บ้านที่อยู่รอบๆสั่นไปหมด หัวหน้าเราต้องเสี่ยงชีวิตกว่าจะได้เพชรเงานี่นะ เราจะถูกเจ้าผู้นี้ขู่ขวัญให้ตกกลัวแล้ว ยกเพชรให้เขาไปได้ยังไงกัน หญิงในชุดดำพูดอย่างเคร่งขรึมในฐานะที่เป็นกลุ่มที่ผจญภัยร่วมกัน คนทั้งเจ็ดนี้มีประสบการณ์ต่อสู้ร่วมกันมากมาย พวกเขาไม่ยอมเงื่อนไขง่ายๆ หัวหน้าทีมผมแดงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ท่านจอมเวทที่นับถือ ข้าเป็นคนของตระกูลคาลี่ แห่งอาณาจักรเฟนไล หัวหน้าทีมผู้นี้ต้องการใช้คนหนุนหลังตนเองบังคับฝ่ายตรงข้ามให้ยินยอม แต่น่าเสียดายจอมเวทผู้ทรงพลังมักจะไม่ธรรมดาและไม่ให้ความใส่ใจพวกตระกูลชั้นสูงเลย แม้แต่น้อย พวกเจ้าทุกคนเลือกที่จะตายเองนะ จอมเวทลึกลับแค่นเสียงเยือกเย็น ระวัง กลุ่มคนทั้งเจ็ดก็เตรียมพร้อมต่อสู้นักรบสี่คนจู่โจมทางด้านหน้ามือธนูหญิงที่อยู่ด้านหลังดึงคันธนูที่แข็งแกร่งที่สุดออกมา และนักเวทหญิงอีกสองคนเริ่มเตรียมพร้อมเวทของตน ก๊าซ มังกรลมกรดมหึมาอ้าปาก และพ่นไฟออกมาจากเขี้ยวของมันโจมตีใส่กลุ่มนักสู้ จุดตรงที่ไฟพุ่งผ่านแม้แต่ถนนหินก็ยังแตกร้าวกระทั่งแตกระเบิดออกเนื่องจากความร้อนสูงถนนทั้งหมดดำเป็นตอตะโก ระวัง หัวหน้ากลุ่มผมแดงเปล่งเสียงลุ่มลึกขณะที่ทั้งร่างของเขามีปราณสีแดงปกคลุมนักรบอีก3คนกระตุ้นปราณเตรียมพร้อมต่อสู้เช่นกัน หัวหน้าผมแดงชักดาบเคลมอร์ดาบยักษ์สองคมถือด้วยสองมือเขาใช้ความเร็วที่สูงฟันดาบใส่กำแพงหินที่อยู่ใกล้ๆอย่างรุนแรงเสียงดังราวกับอัศนีบาท กำแพงศิลาถล่มลงขณะที่หินนับร้อยร้อยกลิ้งลงมากับพื้นและระเบิดเป็นฝุ่นอยู่ด้านนอก ยามนี้เองไฟจากมังกรลมกรดได้ลามอยู่รอบตัวนักรบทั้งสี่ผู้ใช้ปราณรบต้านทานเต็มที่ 5. บุรุษผมแดงเตะแท่งหินยาวครึ่งเมตรใส่จอมเวท นักรบอื่นอีก3คนก็ทำอย่างเดียวกันด้วยพลังที่รวดเร็วเหมือนกับยิงหนังสติ๊กขนาดยักษ์ก้อนหินทั้งสี่แยกกันกลางอากาศขณะที่พุ่งใส่จอมเวทที่ผนึกป้องกันมังกรลมกรดขนาดมหึมาไว้ ควับ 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 หินศิลาลูกแล้วลูกเล่าพุ่งเข้าโจมตีใส่จอมเวทในชั่วพริบตา หินทั้งหมดจากกำแพงที่พังถล่มลงมาถูกใช้จนหมดสิ้น พอเห็นการต่อสู้เช่นนี้จากระยะไกลลินเล่กำมือแน่น เหลือเชื่อจริงๆ พวกเขากล้าใช้เท้าเตะหินขนาดใหญ่อย่างนั้นจริงๆ มองดูบุรุษทั้งสี่เตะใส่หินก้อนใหญ่อย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง เขารู้สึกถึงความน่ากลัวของนักรบทุกคนจ้องไปทางมังกรลมกรดลินเล่ดูขณะที่หางที่เหมือนแส้ของมันหวดใส่ไปมาทางด้านหน้าของมันโอคณะรัฐมนตรี โอคณะรัฐมนตรี โครม หินก้อนมหึมาลูกแล้วลูกเล่าถูกกระแทกแตกเป็นเศษเล็กเศษน้อยแต่ไม่อาจเข้ามาใกล้จนทำอันตรายจอมเวทที่อยู่บนหลังของมังกรลมกรดได้เลย วืด หางของมังกรลมกรดดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาขัดขวางได้ มันครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่และเมื่อใดก็ตามที่มันหวดผ่านศิลาที่เป็นส่วนหนึ่งของบ้านก็จะตัดผ่านบ้านเหมือนกับว่าบ้านนั้นสร้างด้วยโคลนศิลาแตกกระจายไม่มีอะไรมาค้ำยันไว้ขณะที่บ้านหลังแล้วหลังเล่าเริ่มพลังทลา ยังมีหินกลิ้งอยู่ทั่วบริเวณและฝุ่นคลุ้งไปทั่ว กาสแม้อยู่ในท่ามกลางฝุ่นคลุ้งมังกรลมกรดก็ยังคำรามให้ได้ยินและมันยังคงพ่นไฟจากขากรรไกรมัน ตลอดเวลาทั้งหมดนี้นักเวทหญิงทั้งสองสนับสนุนอยู่ด้านหลังกลุ่มคอยร่ายเวทด้วยเสียงเบาอย่างต่อเนื่องภาษาร่ายเวทโดยรวมจะแตกต่างจากสำเนียงป่าที่พูดคุยกันในทวีปยูลานน้ำเสียงเชื่องช้าและซับซ้อนมาก ก่อนที่จะใช้เวลามากเกินไปนักเวทหญิงทั้งสองก็ร่ายเวทของพวกนางจบเกราะน้ำแข็งปกป้อง นักเวททั้งสองร่ายเวทเสียงต่ำแสงสว่างพวยพุ่งออกมาจากร่างของพวกนางพร้อมทั้งมีรัศมีครอบคลุมตัวบุรุษนักรบทั้งสี่ด้วยพลังเกราะแก้วโปร่งแสง บุรุษผมแดงดีใจพลังเกราะน้ำแข็งปกป้องคอยหนุนเสริมปราณนักรบของเขาตอนนี้เขารู้สึกมีความมั่นใจในการต่อสู้ครั้งนี้บุกเข้าไปหัวหน้าผมแดงออกคำสั่ง นักรบทั้งสี่ยิงก้อนศิลาที่อยู่ใกล้ๆออกไป พร้อมกันมุ่งโจมตีใส่จอมเวทพร้อมๆกัน ทันใดนั้น นักรบทั้งสี่ก็พุ่งเข้าหามังกรลมกรดราวกับลูกศรที่ถูกยิงจากคันธนู